สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะพาหางานต่างประเทศ โดยผ่านเว็บไซต์ catererglobal.com นะคะ เราก็มาที่ Google ก่อนนะคะ เราก็ search พิมพ์คำว่า catererglobal นะคะ อันนี้นะคะ catererglobal อันนี้นะคะ catererglobal พอเราพิมพ์เข้าไป พอเรา search เข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ www.catererglobal.com อันนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ พอเข้าไปหน้าแรก อันนี้หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าแรก ถ้าคนที่ยังไม่เคยสมัครเลยนะคะ เราก็มาอัปเดต อัปโหลด CV หรือว่าregister ก่อนนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของหน้าแรกก็จะมาแนวนี้ แล้วก็คลิกอันนี้ก่อนนะคะ first อันนี้ แล้วก็ create alert แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะคะ แต่ว่าของพี่นี่คือทำไว้แล้ว ก็คือไม่ต้องทำนะคะ ขั้นตอนนี้ นี่นะคะ เราก็กรอกเข้าไปให้หมด register now นี่นะคะ อันนี้มันก็จะให้มีอัปโหลด CV นี่นะคะ put your CV in front of great employer นี่นะคะ เราก็อัปโหลด CV ลงไปนะคะ ก็เหมือน create profile ของเรานะคะ โอเค พอเราได้ CV เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองมา search นี่นะคะ ตรงนี้ search ตำแหน่งงานนะคะ สมมุติว่าเราจะหางานในตำแหน่งเชฟนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไป ตามประสบการณ์ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองพิมพ์คำว่า sous chef นะคะ นี่ sous chef อันนี้คือ town city นะคะ พี่ก็จะลองพิมพ์เข้าไปคำว่าดูไบนะคะ อันนี้คือระยะทางนะคะ 30 ไมล์ ระยะทางมันจะมีนี่นะคะ 50 20 30 พี่ก็เลือกสูงสุดไว้เลย 30 แล้วเราก็ search นะคะ นี่นะคะ หน้าตามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ Sous Chef All Day Dining โรงแรมแชงกรีล่า Sous Chef Pastry JW Marriott นะคะ Sous Chef Chinese Restaurant Shangri-La อันนี้ Waldorf Astoria นะคะ คือในขั้นตอนการเลือกอ่ะ เราก็จะเลือกว่าเราสนใจงานโรงแรมหรือว่าร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมา ซึ่งพี่เองพี่เลือกพวกโรงแรมนะคะ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยอันเนี้ย ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ อันนี้ก็ Asian Sous Chef Grand Hyatt นะคะ Sous Chef Butchery อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวพี่ก็จะลองหาประเทศอื่นดูบ้างนะคะ อันแรกนะคะที่เขาเขียนบอกว่า job title นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ Chef de partie นะคะ ลอง chef de partie อันนี้คือ United Arab Emirates นะคะ แล้วก็ Search นะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นมา Chef de partie Room Service โรงแรมแชงกีล่านะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมคอนราดนะคะ Chef de partie นี่นะคะ Chef de partie ทั้งหลายก็จะขึ้นมานะคะ เวลาเราจะสมัครนะคะ เราก็คลิกในตำแหน่งนั้นเลยนะคะ สมมุติว่าเราจะสมัครตำแหน่งนี้นะคะ Chef de partie โรงแรมริชคาลตันดูไบนะคะ เราก็คลิก อันนี้นะคะก็เป็นรายละเอียดของ job ที่เขาโพสต์ไว้นะคะ ของงานที่เขาโพสต์ไว้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ apply นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมารายละเอียดให้เรากรอกลงไปนะคะ พอเราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกไว้นั่นแหละนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วก็ส่งใบสมัครไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตำแหน่งอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูตำแหน่งนี้แหละ Chef de partie เอาประเทศอื่นดูบ้างนะคะ ลองโดฮาดูนะคะ Search นี่นะคะก็จะขึ้นมา Chef de partie Location ก็คือโดฮานะคะ อันนี้ Chef de partie The Westin โดฮานะคะ นี่นะคะตำแหน่งมันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวเราลองประเทศอื่นดูบ้างนะคะ ลองมาลดีฟนะคะ เชฟ ตำแหน่งเชฟนะคะ ประเทศมาลีนะคะ มาลดีฟ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมา Executive Chef อันนี้มาลดีฟ นี่ก็คือมาลดีฟทั้งหมดเลยนะคะ Commis Chef Commis 1นะคะ One and Only Maldives ก็อันนี้นะคะ รูปคนนี้คือเป็นรูปโปรไฟล์ของพี่เองนะคะ ที่พี่อัปโหลดข้อมูลของพี่ไว้หมดแล้วนะคะ ก็มี my application my account my profile my CV นะคะ my job alert อันนี้คือเป็นส่วนที่พี่อัปโหลดไว้แล้วนะคะ ลองดู My Account หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อัปโหลดแล้วก็อัปเดตไว้ตลอดเวลานะคะ มันก็จะ ขึ้นมาให้เราสมัครนะคะ ก็ขั้นตอนการหางานผ่านเว็บไซต์ catererglobal.com นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจที่จะหางานในต่างประเทศ ก็พี่ขอแนะนำเว็บไซต์นี้นะคะ วันนี้ขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ